สบายดี มื้อนี้สิพาเลาะเบิ่งอ่าแขวงเชียงขวางโตเมืองแปกแขวงเชียงขวางเด้อจุดที่เฮาเริ่มต้นก็แม่นอยู่บ้านลีบ้านลีอยู่วิทยาลัยเทคนิควิชาชีพแบบผสมประสานแขวงเชียงขวางบนเฮาอยู่เดี๋ยวนี้เนี่ยนะ เป็นวิทยาลัยเทคนิควิชาชีพแบบผสมประสานแขวงเชียงขวาง ถ้าว่าเฮาขึ้นหลังไปนี่ก็เป็นบ้านนาหอยเด้อกายบ้านลี่ขึ้นหลังไปทางเฮาถ่ายวิดีโอมานี่นะ เป็นบ้านนาหอยแล้วก็อ้อไปเซอร์เมืองภูกูดไปเซอร์หนองตังพอแล้วบัดนั้นก็แล้วก็ไปเซอร์ศาลาภูคูนเมืองภูคูนแขวงหลวงพระบางพุ่นแหละแต่ว่าเฮาสิไปซื้อๆซื้อไปเรื่อยๆไปจนกายตัวเมืองตัวเมืองเชียงขวางไปเลยนี่นะเพราะว่าทางเส้นนี้นะไปถ้าว่าเฮาไปซื้อซื้อแล้วไปอ้อไปเซอร์เมืองค่ำไปเซอร์เมืองหนองแฮดแล้วไปเซอร์ชายแดนลาวเวียดนามทางเส้นนี้นี่นะถ้าว่าไปซื้อตลอดนะอันนี้เป็นบ้านลี่เมืองแปกแขวงเชียงขวางเป็นเขตขยายตัวเมืองได้เขตนี้ก็เป็นเขตขยายตัวเมืองอันนี้ก็ทางเบื้องขวามือทางเลี้ยวไปนี่ก็เพิ่นหากะตัดไม้ทางเส้นนี้เพิ่นหากะตัดไม้พอดีตัดไปเซอร์ข้างสนามบินแขวงเชียงขวางเลยถ้าว่าเฮาเลี้ยวขวาไปเมื่อกี้นี้ฮอดข้างสนามบินแขวงเชียงขวางถ้าว่าเฮาเลี้ยวขวาไปอีกกะพอดีไปเซอร์สนามกีฬาแขวงไปเซอร์สนามกีฬาแขวงอันนี้เป็นห้องการอันนี้เป็นห้องการแผนกทรัพยากรมนุษย์แผนกทรัพทรัพยากรมนุษย์และสิ่งแวดล้อมอันนี้นะ ตัวนี้ก็คนละห้องการนี่ได้ตัวนี้เป็นห้องการหยังตัวนี้
ศูนย์
ศูนย์บริการกองทุนและประกันสังคมแขวง ตัวนี้นี่นะ ตัวนี้ก็เป็นห้องการอีห้องการหนึ่งได้ตัวนี้
ພະແນກແຮງງານ ແລະ ສະຫວັດດີການສັງຄົມ
เป็นแผนกแรงงานและสวัสดิการสังคม สามห้องการติดๆกัน ตัวนี้ก็อยู่ป่าไม้อยู่ป่าไม้วิกนี่ก็ เป็นเป็นเดินเดินเดินเปตั้งเป็นเดินบูนเขาเจ้าเฮ็ดเกมเสื้อกีฬาแห่งชาติครั้งที่สิบเอ็ดเชียงขวางเป็นเจ้าภาพนะเป็นเดินเปตั้งนะ
ກອງຄຸ້ມຄອງພາສີ
อันนี้แม่นกองคุ้มครองภาษีเฮากายมาเมื่อกี้นี้แม่นกองคุ้มครองภาษี อยู่เบื้องซ้ายมือนี่เป็นโซนม่อนเบื้องซ้ายมือเป็นโซนม่อนบักใหญ่ อยู่ทางหน้าเฮาก็เป็นอ่าเบื้องขวามือนี่ก็ แม่นโรงเรียนโรงเรียนเจนิดาโรงเรียนเจนิดา นี่แม่นโรงเรียนเจนิดา อันนี้ก็เป็นคิวรถนี่ได้นี่ <laughs> คิวรถคิวรถไปเวียงจันทน์อีอันนี้ก็ สามคิวรถเฮ้ยคิวรถไปเวียงจันทน์อยู่เชียงขวางนี่ ป๊อตเฮินงามเฮินงาม ป๊อต เฮินอยู่เชียงขวางมีแต่เฮินใหญ่ๆหลังงามๆแต่แท้ได้เฮินอยู่เชียงขวาง ພຸ້ນນະ เฮือนหลังนั้นก็อยู่ปุ้น บักงามๆ เฮ้ย ตะเวนต่อซ้ำบาดนี้ อันนี้ก็เป็นโรงเรียนเจนิดาอีเด้อ อันนี้ก็โรงเรียนเจนิดา อันนี้นี่เป็นเป็นบ้านโง่ยแล้วได้บ่แม่นเป็นบ้านลี่ได้ บ้านโง่ยบัดนี้ฮอดผีแล้วนะ อยู่เบื้องซ้ายมือนี่ก็ทางเข้าโรงเรียนประถมบ้านโง่ย อันนี้ก็เป็นห้องการบ้าน เรียบๆห้องการบ้านไปนี่ก็ไปเซอร์โรงเรียนประถมบ้านโง่ย อยู่ทางหน้าเฮาก็เป็นสี่แยกเด้ออยู่ทางหน้าเฮาเป็นสี่แยก สี่แยกไฟแดง ถ้าว่าเฮาเลี้ยวซ้ายก็ไปเซอร์สนามกีฬาวันวรรณคดีพื้นเมืองแขวงเชียงขวาง เลี้ยวซ้ายไปนี่นี่นะบ่อนเขาเจ้าอันกิน กินเจียงบ่อนเขาเจ้ากินเจียงบ่อนเขาเจ้าเฮ็ดบุญปีใหม่บุญอันนั้นนะคนหลายหลาย เป็นบุญใหญ่ที่สุดของแขวงเชียงขวางเลยนะ แต่นี่ไปกับประมาณนั้นลักปลายนี่แหละ ลักปลายแต่สี่แยกนี่ไป
อยู่ทางหน้า
ถ้าว่าเฮาเลี้ยวขวาก็ไปเซินหนองน้ำงำแล้วก็อยู่หนองน้ำงำหั่นก็มีวงเว้นอยู่หนองน้ำงำหั่นนะ อยู่วงเว้นหั่นละเฮาเลี้ยวขวาละไปเซอร์สนามกีฬาแล้วก็ไปเซอร์สนามบิน เฮาไปซื้อนี่เพื่อสิเลาะตัวเมืองกันเชียงขวางเด้อเฮาสิขี่รถไปซื้อซื้อไปเรื่อยๆอันนี้เป็นเขตในเมืองแล้วเด้อบัดนี้เป็นเขตในเมืองเลยพอดีห้าโมงห้าโมงเขาเจ้าเลิกกันนั้นเลิกเวะเลิกอันนะถ้าว่าขี่รถมาทางหน้าโอ้แดดส่องตาแล้วนี่ทางเส้นนี้นี่ไป ไปเซอร์นะวิทยาลัยคู่อันนั้นนะวิทยาวิทยาลัยสร้างคู่ข้างไข่ซะดอกวิทยาลัยสร้างคู่ข้างไข่แต่นี่ไปกับประมาณนั้นจักลักนี่สิบสิบลักนี่แหละแต่นี่ไปฮอดวิทยาลัยสร้างคู่ข้างไข่ฮะนะแล้วก็ไปเซอร์พูนแหละบ้านยอดงึมแถวหนองเป็ดพูนนะบ่อนต้นกำเนิดของอันน้ำงึมแล้วก็ไปเซอร์เมืองค่ำแล้วก็ไปเซอร์เมืองอันหนองแฮดแล้วก็ไปเซอร์ด้าน ด้านสากล ด้านสากลน้ำกั้นนะชายแดนลาวเวียดนาม เขตนี้เป็นเขตในเมืองเด้อเขตนี้เป็นเขตในเมือง มีสองเส้นได้เส้นผ่าใจกลางเมืองมีสองเส้น ฟ้าเบื้องขวาเบื้องขวาไปปุ้นนี่ก็มีอีเส้นหนึ่ง เส้นนั้นเป็นเส้นทางอันนั้นได้งามได้เส้นนั้น เป็นเส้นทางงามแต่ว่าเฮาสิถ่ายวิดีโอเส้นนี้ก่อนตัวนี้เป็น ซูเปอร์มาร์เก็ตตัวนี้ซูเปอร์มาร์เก็ต ใหญ่ได้ซูเปอร์มาร์เก็ตที่เฮากายมาเมื่อกี้นี้ บักใหญ่นึงเข้าไปเนอนะ หนาวเลยตอนนี้หนาวหนาว ห้าโมงนี่หนาว อยู่ทางหน้าเฮาก็เป็นนานาเป็นตลาด เป็นตลาด เขาเจ้าเอิ้นกันว่าตลาดสามสันตลาดสามสัน เด้ฮอดแล้วทางหน้าเฮานี้แหละตลาดสามสัน อยู่เบื้องซ้ายมืออยู่เบื้องซ้ายมือ เด้ตัวนี้แหละเขาเจ้าเอิ้นตลาดสามสัน จักซื้อตลาดแท้ๆแม่นซื้อนั่นเลยดีตัวนี้เป็นตลาดสามสันเขาเจ้ามักเอิ้นแนวนั้นนั่นนะ กายตลาดสามสันผู้ก็เป็นตลาดอีตลาดหนึ่งนะ ตลาดโพนสวรรค์ตัวนี้ ตลาดโพนสวรรค์ ติดกันเลยนะ ติดกันเลยตลาดสองตลาดนี่ติดกันเลย
ตลาดโพนสวรรค์
ดี ยาวติดกันเลยตลาดโพนสวรรค์ เฮาไปซื้อๆปูนก็เป็นวงเวียนได้วงเวียน ถ้าว่าเลี้ยวขวาก็ไปเส้นเส้นทางผ่าใจกลางเมืองอีเส้นหนึ่งเส้นนั้นก็ เดี๋ยวคลิปหน้าสิไปไปถ่ายวิดีโอให้เบิ่งคลิปหน้าสิไปถ่ายวิดีโอให้เบิ่ง เส้นผ่าใจกลางเมืองเส้นนะ พอดีเขาเจ้าเอิ้นอ้อมาแต่ตลาดเลิกเวเลิกอันนั้นได้เลย รถหลายเด้ ตัวเมืองแปกแขวงเชียงขวางเด้อตัวเมืองแปกแขวงเชียงขวาง ตัวนี้เป็นโรงแรมอันนี้โรงแรม ทางเส้นนั้นตัวงามๆนั้นกับทางเส้นนี้ทางเส้นนี้ได้เรื่องเศรษฐกิจเรื่องอะไรนะ ทางเส้นนั้นนี่บ่หลายส่วนหลายเป็นห้องการทางเส้นนั้นห้องการ ทางเส้นผ่าใจกลางเมืองเส้นนั้นเส้นนี้แหละเป็นเส้นทางเศรษฐกิจเลยทางเส้นนี้ อันนี้ก็ แม่นห้องห้องว่าการ ห้องว่าการแขวงแขวงเชียงขวางห้องว่าการแขวงเชียงขวาง นี่เป็นการค้าธนาคารการค้า นี่แม่นวงเวียน เวียน เลี้ยวขวาไปพุ่นก็เป็นนั่น เป็นเส้นทางผ่าใจกลางเมืองอีเด้อ นี่เป็นโรงแรมโรงแรม ตอนนั้นเป็นธนาคาร เข้าไปนี่แม่นตลาดกลางคืนเด้อเข้าหอมเฮากายมาเมื่อกี้นี้เบื้องซ้ายมือเป็นตลาดกลางคืน ตลาดกลางคืนก็คนมาลิ้นมาโหหลายอยู่ได้เขาเจ้ามาหยางมานั่งกิน กินลิ้นกินโหหะนะเขาเจ้าขายปิ้งขายจ้าม อันนี้แม่นอ่าธนาคารกลางเพิ่นหากะกำลังสิแล้วกำลังสิเฮ็ดแล้ว อันนี้แม่นธนาคารกลางเด้อคือสิแล้วแล้วเด้นี่ ตกแต่งแล้ว นี่แม่นธนาคารกลาง เฮาเบิ่งอันด้วยตัวเองนั่นหลังบักใหญ่หนึ่งในธนาคารกลางนะเฮาขี่รถเบิ่งนะอยู่ในกล้องนี่แนวนี้แหละบ่ใหญ่เฮาเบิ่งอยู่โทรศัพท์อันนี้แม่นทางเข้าตลาดโซนภูค่ำ ทางเข้าตลาดโซนภูค่ำ ตลาดโซนภูค่ำก็เป็นตลาดใหญ่ได้ตลาดโซนภูค่ำก็ มันใหญ่ซ้ำกันกับอันตลาดสามสันโบกกับตลาดอันโพนสวรรค์ผู้บ่ตลาดอัน โซนภูค่ำนี่นะเป็นตลาดใหญ่ อยู่ทางหน้าเฮาก็เป็นแยก สามแยก สี่แยกบ่เป็นสี่แยกแม่น ถ้าว่าเลี้ยวขวาก็ไปเส้นทางอ้อมอ้อมในเมืองอ้อมอ้อมในเมืองแล้วก็อ้อมไปเซอร์อัน น้ำง่ำคือเก้า ถ้าว่าเลี้ยวขวาอีกเส้นหนึ่งก็ ไปเซอร์บ้าน บ้านเพิ่นเด้บ่จื้อซั่นบัด ถ้าเลี้ยวขวาไปนี่แล้วไปเซอร์อันเป็นเส้นทางอันนั้นเด้อ เส้นทางอ้อมในเมืองอ้อมไปเซอร์หนองน้ำงำเลี้ยวขวาอีตัวนี้นี่ไป บ่จื้อซื้อบ้านนะเลี้ยวขวาไปนี่นะ บ่จื้อซื้อบ้าน ตอนนี้เข้าไปซื้อไปซื้อ ซื้อไปนี่กะ ไปเซอร์โรงเรียนวิทยาลัยข้างไข่อันนี้เป็นปกสแขวงบ่ ปกสแขวง ถ้าผู้เลิศสิไปอัน เมืองค่ำก็ไปทางนี้เด้อทางนี้เด้อไปเมืองค่ำนะ เมืองค่ำนี่ก็มีบ่อนท่องเที่ยวหลายได้เมืองค่ำได้ บ่อนท่องเที่ยวประวัติศาสตร์เด้ บ่อนท่องเที่ยวประวัติศาสตร์ก็เป็นถ้ำปิวหะนะ วันที่ยี่สิบสี่เดือนสิบเอ็ดหนึ่งพันเก้าร้อย หกสิบแปด วันอันนั้นนะเป็นวันนั้น เขาเจ้ายิง ยิงลูกศรไฟเข้าไปเสื้อถ้ำปิว โอ้ยคนเสียชีวิตหลายพะนะ หมดเท่าละสามร้อยเจ็ดสิบสี่ศพวะ เขาเจ้ายิงลูกศรไฟไปเสื้อถ้ำปิวนะ เดี๋ยวนี้ก็เพิ่นเฮ็ดบุญใหญ่หาได้ แต่ละปีแต่ละปีนะ วันที่ทุกๆวันที่ยี่สิบสี่เพิ่นสิเฮ็ดบุญบุญใหญ่ หาดวงวิญญาณผู้ถือคอหาย อยู่ถ้ำปิวหั่นแหละ วันที่ยี่สิบสี่เดือนสิบเอ็ดของแต่ละปีแต่ละปี แล้วก็มีบ่อน้ำฮ้อนเมืองคำบ่อน้ำฮ้อนบ่อน้ำอุ่น คนไปลิ้นหลายแต่แท้ได้บ่อน้ำฮ้อนบ่อน้ำอุ่นนะ วันเสาร์วันอาทิตย์แล้วคนเต็ม เพราะว่ามันมีร้านอาหาร แล้วก็เขาเจ้าต้อน้ำอุ่นมาเฮ็ดอันสาลอยน้ำอยู่หันนะคัก คลิปหน้าเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งดอกบ่อน้ำอุ่นแล้วก็ทำปิว เดี๋ยวเฮาสิถ่ายวิดีโอฮอดทางเข้าบ้านหัวนี่ก่อนเด้อ เฮาสิถ่ายวิดีโอฮอดทางเข้าบ้านหัว เฮาว่าสิถ่ายวิดีโอไปจนฮอดอันวิทยาลัย สร้างคู่ข้างไข่พัด กล้องเริ่มโฟกัสบ่ได้แหละมันมันเริ่มมืดละ ตอนนี้ก็เข้าห้าโมงครึ่งแล้วมันละเริ่มมืดเลยเดี๋ยวใบไม้ใบอันนั้นก็ เริ่มโฟกัสบ่ได้เลย อันนี้เป็นเขตเขตนอกเมืองแล้วเด้อเขตนอกเมืองเลย เฮาสิถ่ายวิดีโอไปฮอดนี้ฮอดบ่อนผู้พู้นนะทางหน้าปุ๊บ สำหรับคลิปนี้นี่ขอจบส่ำนี้ก่อนเด้อสำหรับคลิปนี้ขอจบส่ำนี้ก่อนเด้อ ขอขอบเจอหลายๆที่ส้มแต่ต้นจนจบ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้เด้อ ขอขอบเจอ ทางหน้านี้เป็นทางเข้าบ้านโฮเด้อเลี้ยวขวาเข้าไปนี่ทางเข้าบ้านโฮ อ่ะขอจบคลิปก่อนเด้อขอขอบเจอหลายๆที่ส้มแต่ต้นจนจบขอขอบเจอ